สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future นะคะ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำกัน จากเมื่อคืนนี้นะคะ ราคาทองคำก็ปรับเพิ่มขึ้นมาถึง ยี่สิบจุดเก้าศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ดจุดหกศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ เพิ่มขึ้นมาถึง หนึ่งจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ กรอบความเคลื่อนไหวของราคาทองคำเมื่อคืนนี้นะคะ ก็ อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบจุดแปด นะคะ แล้วก็ปรับตัวลดลงมาปิด หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด สาเหตุที่ราคาทองคำปรับบวกขึ้นได้แรงเมื่อคืนนี้ก็เนื่องจากค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงนะคะ จากการที่เงินยูโรแข็งค่านะคะ เมื่อตัวเลขเศรษฐกิจของเยอรมันเนี่ยออกมาดีเกินคาด แล้วก็สเปนขายตั๋วเงินคลังได้เกินเป้าหมายนะคะ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยตั๋วเงินคลังก็ปรับตัวลดลงด้วยนะคะ แล้วตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐก็เลยแล้วก็ออกมาค่อนข้างดีด้วยนะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศเมื่อคืนนี้นะคะ ก็คือข้อมูลเริ่มสร้างบ้านเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ ก็ปรับตัวดีขึ้นเกินคาดนะคะ ส่วนการ ส่วนดัชนีดาวโจนส์นะคะ ก็ปรับบวกขึ้นมาได้ถึง สองจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ บวกมา สามร้อยสามสิบเจ็ดจุดศูนย์ จุดนะคะ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่ จุดนะคะ สาเหตุก็เนื่องมาจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐ แล้วก็ตัวเลขเยอรมันเนี่ยออกมาค่อนข้างดีนะคะ ก็เลยทำให้นักลงทุนมีความมั่นใจในภาวะเศรษฐกิจ แล้วก็เข้ามาลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นนะคะ ส่วน ตัวเลขของราคาน้ำมันนะคะ ก็ปรับเพิ่มขึ้นได้ถึง สามจุดหนึ่งเก้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ ปิดที่ เก้าสิบเจ็ดจุดสองสี่ ก็เนื่องมาจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐแล้วก็เยอรมันออกมาค่อนข้างดีนั่นเองนะคะ รวมถึงก็มีความกังวลต่ออุปทานนะคะ จากสถานการณ์ในอิหร่านแล้วก็คาซัคสถานนะคะ ส่วนค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าลงนะคะ มาอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดสามหนึ่งศูนย์เก้า ดอลลาร์ต่อยูโรนะคะ เอส พี ดี อาร์ ยังถือทองคำเท่าเดิมนะคะ ส่วน ค่าเงินบาทวันนี้นะคะ ก็แข็งค่าขึ้นมา เล็กน้อยนะคะ เรามาดูกราฟกันนะคะ เราก็มาดูกราฟในรายวันนะคะ เราจะเห็นว่าราคาก็ rebound ขึ้นมาได้นะคะ มาชนแนวต้านบริเวณเส้น สองร้อยวันนะคะ ตรงเส้น สองร้อย วันในวันนี้เนี่ยมีแนวต้านอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ นะคะ ในช่วงเช้าวันนี้เนี่ยราคาก็ยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ได้นะคะ แล้วก็คาดว่ามีแนวโน้มจะปรับตัวขึ้นต่อนะคะ ระหว่างวันเนี่ยก็มีแนวต้านอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ นะคะ ส่วนในระยะสัปดาห์นะคะ เรายังมองแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม นะคะ ก็คือเส้น ในรายสัปดาห์นะคะ ก็คือเส้น moving average สามสิบสี่ สัปดาห์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็แนะนำให้นักลงทุนเนี่ย trading ในกรอบนะคะสำหรับวันเนี่ย หนึ่งหกศูนย์ห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม นะคะ ส่วนนักลงทุนที่เปิดสถานะลองไว้ตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า นะคะ ก็ยังถือต่อนะคะ โดยมีเป้าหมายทำกำไรที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม นะคะ ถ้าหากว่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม เนี่ยยืนได้นะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะไปต่อในสัปดาห์หน้าได้ถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะคะ ส่วน ถ้าหากว่า มันปรับตัวลดลงมาแรงนะคะ เรา ไม่ได้ปรับตัวขึ้นอย่างที่คาดไว้นะคะ ก็ให้ปิดล็อกทำกำไรที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ นะคะ ถ้าเกิดว่ามีการอ่อนตัวลงมานะคะ ไม่ได้ปรับขึ้นไปตามที่เราคาดเอาไว้นะคะ ให้ล็อกล็อกทำกำไรบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ แล้วก็รอให้ลงมาบริเวณแนวรับนะคะ หนึ่งพันหกร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้า แล้วค่อยกลับไปเปิดลองอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในวันนี้ก็จบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ